ำถามต่อไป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 
สนามที่เห็นอยู่ข้างหลังนี้นะคะ คือสนามที่ใช้ในการแข่งขันกีฬาขี่ม้าประเภทเดสซาหรือว่าศิลปะการบังคับม้าค่ะ สนามเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดใหญ่นะคะ เป็นสนามดิน แล้วก็มีเต็นท์ตั้งอยู่ตามมุมต่างๆของสนาม เป็นที่นั่งของกรรมการค่ะ ที่ทำหน้าที่ให้คะแนนในการแข่งขัน ส่วนอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นอัฒจันทร์สำหรับคนดูและสื่อมวลชนยาวเหยียดเลยค่ะ ม้าแข่งเดสซาอย่างเงี้ยค่ะ จากบรรยากาศรอบๆสนามเนี่ยมีผลกับเขาไหมคะ
ครับ ช่วงที่ม้าเข้าไปอยู่ในสนามอะทุกอย่างจะต้องนิ่งที่สุดเท่าที่จะทำได้
อืม
ค่ะ
จะไม่มีเสียงอะไรท่านม้าเขาเพราะว่าการแข่งขันก็คือม้าเนี่ยจะมีสมาธิอยู่กับคนขี่คนขี่จะ
อืม
มีสมาธิอยู่กับม้าท่านั้นทั้งสองอย่างจะมีสมาธิแต่ถ้ามีอะไรมากวนเนี่ยสมาธิอาจจะออกไปได้
อืม อ๋อ
แล้วพอนักกีฬามาถึงนะคะก่อนอื่นก็ต้องทำการเคารพกรรมการก่อนค่ะ
ค่ะ
จากนั้นจึงจะเริ่มทำการบังคับม้านะคะให้วิ่ง
อืม
ให้เดิน ให้ทำท่าต่างๆ ตามที่ต้องการนะคะ
ค่ะ
ส่วนทางด้านกองเชียร์นี่ก็จะไม่ส่งเสียงเอื้อทึกคึกโครมนะคะ เพราะว่ากีฬาประเภทนี้นี่จะต้องการใช้สมาธิค่ะ ก็เลยต้องเชียร์กันอยู่เงียบๆนะคะ แล้วตอนที่อยู่บนหลังม้านี่เรารู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะ เราก็รู้สึกว่า เราก็ต้องทำให้ดีที่สุดค่ะ แล้วก็ต้องคุยกับม้าเขาให้รู้เรื่องค่ะคุยกับเขาด้วยการสัมผัส
อืม อา
ค่ะใช้แขนใช้ขา
ค่ะ
ค่ะเขาก็จะรู้ว่าเราต้องการอะไร
ค่ะ
นักกีฬาคนไหนเนี่ยทำได้ตรงโจทย์มากกว่ากัน แล้วก็ไม่ผิดโจทย์ไม่มีอะไรข้อผิดพลาดนะครับ แล้วก็
อืมบังคับม้าได้ดีที่สุดตามโจทย์
present ม้าออกมาได้เหมือนกับเขาวิ่งในธรรมชาติ
ค่ะ
เหมือนกับไม่มีใครบังคับ
อืม อ
นะครับ ก็คือกรรมการเขาจะดูเหมือนกับว่า
ืม
ถ้าเกิดเราไปรุนแรงเกินไป มือไปหนักเกินไปแล้วม้าเขาเจ็บปากเขาพยักหน้ากระดกหัวเนี่ย
อืม อืมๆ
มันก็ หมายถึงนักกีฬาพวกเนี้ย ไป
ขืนใจ
ขัดขืนม้าหรืออะไรที่บังคับรุนืแรง
อ ม
นะครับ ก็จะโดนตัดคะแนนลงไป
อะฮะ
การแสดงท่าทางต่างๆ ที่ทางคณะกรรมการ EFI กำหนดให้ทำนะคะ มีถึง 29 ข้อค่ะ ข้อละ 10 คะแนน นักกีฬาคู่ไหนแสดงท่าทางไม่สวยงามนะคะ คะแนนก็จะลดลงค่ะ แต่ถ้าคู่ไหนประสานใจกันทำท่าทางได้อย่างเป็นธรรมชาติ ไม่ขัดตากรรมการและผู้ชม ก็จะเป็นสุดยอดของศิลปะการบังคับม้าค่ะ
การบังคับม้าเนี่ยค่ะตรงไหนยากสุด
ครับ บังคับม้าไม่ยากถ้าม้าเข้าใจเราคือมันต้องเข้าใจกัน
อืม
ต้องเข้าใจกันมันก็ทุกคนก็ทำได้เหมือนกันหมดแหละแต่ว่าจะออกมาสวยจะออกมาดูแล้วแบบคนดูจะคล้อยตามได้มากแค่ไหนมันก็อยู่ที่ว่าเรากับเขาเข้าใจกันมากแค่ไหน
ทำได้เหมือนกัน ค่ะ เรา ค่ะ
สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่านักกีฬาเนี่ยจะต้องมีสมาธิม้ามีปัญหาต้องเอากลับมาให้เร็วที่สุด
อืม
นั่นคือสิ่งที่จะวัดกันว่าใคร
อืม
เจ๋งกว่ากันใครมีความสามารถมากกว่ากันใครจะมีสมาธิดีกว่ากัน
อืม ค่ะ
นะครับ
หัวใจสำคัญที่สุดในการแข่งขันกีฬาขี่ม้าประเภทแรปศาสตร์
ได้ศาสตร์เหรอครับความอดทนครับต้องอดทนที่จะต้องสื่อสารกับเขา
อืม อา
คือเขาไม่เข้าใจเราหรือพูดกับเขาไม่รู้เรื่อง
ค่ะ อืม
อันนี้ก็ต้องใช้วิธีการฝึกเนี่ยครับ
ค่ะ
แต่ว่ามันก็ต้องฝึกให้ถูกวิธีเขาถึงจะเข้าใจเรา
หลังจากที่นักกีฬาแต่ละประเภทนะคะได้แสดงศิลปะการบังคับม้าส่วนของตัวเองเรียบร้อยแล้วกรรมการก็จะให้คะแนนเป็นคนๆค่ะจากนั้นก็รวบรวมคะแนนกันขณะนี้นะคะอยู่ระหว่างที่จะรอประกาศผลคะแนนอย่างเป็นทางการและจะมีพิธีมอบเหรียญรางวัลค่ะ
รู้สึกว่าพอได้รางวัลแล้วนี่นอกจากคนจะดีใจม้าก็ยังดีใจค่ะเพราะว่าคึกคักอยู่ตลอดเลย
ท้ายที่สุดแล้วเมื่อการแข่งขันจบลงเนี่ยเราได้อะไรอะคะ
ความภูมิใจ
ค่ะ
ว่าไอ้ที่เราเหนื่อยมาเป็นปีเนี่ย
อืม
ทะเลาะกับม้ามาทั้งปีเนี่ยดีบ้างไม่ดีบ้าง
เออ ค่ะ อืม
วันนี้มันก็ส่งผลแล้วว่าไอ้ที่เราทำ มันได้ผลตอบแทนกลับมา
ค่ะ
ก็ความภูมิใจ
ไม่ว่าประเทศใดนะคะจะได้ครอบครองเหรียญรางวัล แล้วก็เข้าร่วมพิธีรับรางวัลตรงนี้นะคะ สิ่งที่เราได้เรียนรู้ก็คือว่าการจะบังคับม้านะคะ ให้เดินให้วิ่งหรือว่าแสดงท่าทางต่างๆ ตามที่มนุษย์ต้องการนั้นเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมาก เป็นเรื่องที่ต้องอาศัยความรักความเข้าใจและความอ่อนโยนระหว่างคนกับม้าค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แต่นี่เป็นการแข่งขันขี่ม้าแค่ประเภทแรกเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อค่ะว่านอกจากนักกีฬาจะบังคับให้ม้าเดิน
อืม
ให้ม้าวิ่งแล้ว เขาจะบังคับให้ม้ากระโดดข้ามเครื่องกีดขวางได้อย่างไร ในกีฬาขี่ม้าประเภท show jumping ค่ะ
คือขี่ม้าคืออย่างหนึ่งคือห้ามหล่นลงจากหลังม้าต้องออกจากการแข่งขันเลยครับ
ห้ามตก